สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆในสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะ วันนี้มามุมแปลกเนาะอย่างที่น้องบอกนะคะว่าไม้ บางต้นเนี่ยมันน้องปล่อยให้ขาดน้ำแล้วก็เพิ่งมากลับมารดน้ำให้เขานะคะและตอนนี้ก็คือกำลังแตกกอแตกใบให้เห็นแล้วแหละอะไรที่ลูกค้าถามหากันยังมีไหมมีหรือเปล่านี่แหละนะคะเปิดหน้ามาให้รู้ให้เจอแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะยกพวกนี้ละค่ะมาแบ่งให้กับพี่ๆนะคะ ชื่นชอบต้นไหนก็จดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ 0982650905 ได้เลยนะคะโทรได้แอดไลน์ได้หรือสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันนะค่าส่งก็คิดเหมาเหมือนเดิม60 บาทไม่บวกเพิ่มมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะไม่มีแอปโอนเงินไม่ต้องกังวลใจสั่งซื้อไม้ได้นะคะไม่ยุ่งยากนะแต่ถ้าโอนได้ก็จะขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะพี่ๆค่ะนะคะแล้วก็น้องลงคลิปวันพฤหัสส่งไม้ให้วันศุกร์นะคะถือไม้ให้วันศุกร์น้องแล้วก็วันอาทิตย์ หน้าที่จะถึงเนี้ยไม่แน่ใจว่าน้องจะมีเวลาลงคลิปให้ไหมเพราะว่าติดงานบวช ถ้า ลง อาจจะเป็นบ่าย เพราะว่าถ้าลงแล้วจะไม่มีเวลามารับโทรศัพท์อาจจะไปเป็นนางฟ้าลำหน้านาคอยู่ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ ถ้างั้นอาจจะต้องให้เสร็จงานก่อนแล้วค่อยลง หรือไม่ก็
ขายได้ขายได้
อ่ะโอเคได้อ่ะลงได้ลงได้อ่ะ แต่รับสายลูกค้ายังไงก่อน
น่าสีลำหน้าหน้าอยู่
ใช่ลำหน้านาคอยู่ยังมารับโทรศัพท์
อาจจะเลื่อนเวลาลงนิดอาจจะเลื่อนเวลาลงนิด
ไม่น่าจะได้ อาจจะเลทเวลาลงนิดนึงนะคะอาจจะเลทเวลาลงนิดนึงสำหรับวันอาทิตย์นะ
ช่วงบวชมันก็จะ วุ่นวายไม่ได้ยินเสียงหรอก
ใช่ มันมีผิดพลาดกันบ้างแหละขนาดตั้งเวลาไว้ก็ยังลงผิดเวลาลูกค้าโทรมา6 โมงเรายังตกใจเลยเอ๊ะเราขายไม้ไปตอนไหนวะ <laughs> นะคะฝากไว้ด้วยนะคะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเขยสุพรรณ Channel ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะพี่ๆอันนี้มองจากไกลๆอ่ะเรา หนูว่าพี่ๆอาจจะกะระยะได้แหละกะว่าใบมันใหญ่ขนาดไหนได้บ้างนะเนาะเนี่ยอ่ะอันนี้หนูจำชื่อไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเป็นคุ้มเกล้าหรือว่าอะไร
ไหน
เนี่ย
ต้นไหนใบใหญ่อะเหรอ คุ้มเก้าใบใหญ่คุ้มเก้า
เนี่ยเห็นปะพี่ดูใบดิ
มันมีความต่างกันเห็นไหมนะคุ้มเก้ากับรณพักเห็นไหม
คือมันใหญ่มากแล้วนี่
เป็นฟอร์มน่ะ
อันนี้นิลเสนนะคะ ดูนิลเสน
คนถามหาหลายคนแล้วมีเสียง
จะต้องกี่มือถึงจะแบบมิดนะใหญ่มากโคนต้นมะกรูดนี่แหละ
นี่ นี่ นี่ละเอกโผล่มาแล้วนี่
เนี่ยมันต้องอยู่อย่างเงี้ยนะคะ สะใจดีเหมือนกันอ่ะเอาเลยเอาขอเท้าทองกีบมาได้ไหม มันเป็นไม้นอกตู้เดี๋ยวบอกก่อนไม้นอกตู้ไม้ค้างปีตั้งแต่ปีที่แล้วที่หนูเคลียร์ตู้ออกมาไว้ข้างนอกนะคะ
นี่เป็นแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยเนี่ย
มันเป็นแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยตอนนี้มันจะแตกกอมาอย่างดูกระถางนี้ก่อนเริ่มที่กระถางนี้ก่อนเลยอันนี้คือยักษ์ปักหลั่นความสวยมันอาจจะไม่เต็มร้อยแต่ถ้าพี่ๆอยากได้ที่ไม้แข็งแรงมีหัวแล้ว
ไหนเนี่ยสี่สุดฟอร์มมันเลย
มีฟอร์มกอแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ใบอาจจะไม่ได้ชั้นได้ระดับเท่ากับ บอนที่อยู่ในตู้ก็ต้องบอกก่อนนะคะแต่สวยไหมสวยเพราะว่าเขาเป็นไม้เต็มฟอร์มเปิดหน้ามาให้เต็มๆและเห็นแล้วว่าเนี่ยสุดฟอร์มของไม้แต่ละชนิดจะเป็นแบบไหนพี่ๆจะได้เห็นนะคะอย่างต้นนี้เป็นยักษ์ปักหลั่นเนี่ยถามเนี่ยหนูให้ดูให้พี่ๆดูเลยใบแต่มีตำหนิอย่างเงี้ยมีตำหนินะ เนี่ยแต่ว่าเปิดมาหน้าสวยจึ้งเลยเป็นไงยักษ์ปักหลั่นนะคะ ใครอยากเห็นยักษ์ปักหลั่นสุดฟอร์มสุดๆแล้ว
แถมไม่ ซื้อวันนี้แถมไม่ขาดด้วยนะ
อ่ะซื้อไม้วันนี้แถมไอ้ตัวนี้ไปด้วย <laughs> อันนี้ดูโคนนะคะเห็นปะ โคนต้นเนี่ยอย่างน้อยๆพี่จะได้3 ถึง 4ต้นแหละเนี่ยอันนี้อย่างกระถางเนี้ยได้4ต้นเลยเห็นปะ เนี่ยนับเลยนะจากก้านค้ำไปนะคะ1 2 3 4เห็นชัดๆเลย
มันตอนนี้มันต้นระบายอ่ะ
คือมันบางทีมันมีต้นละใบ แทงมาแล้วมันมีใบเดียวแต่มันกำลังจะแทงใบมาอีกก็ใช้เวลาให้เวลาเขานิดนึง
เดี๋ยวพอเป็นกรสวดปุ๊บปั๊บเลย
ใช่แล้วดูรากสิพี่ดูรากสิ รากขนาดเนี้ยกระถาง6นะคะเนี่ย รากอายุอายะแบบนี้ทุกต้นดึงขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องห่วง <laughs> ดึงขึ้นมาไม่ต้องห่วงเลยใช่
ฟื้นคืนชีพแล้วตอนนี้น้อง
ปักหลั่นเนี่ยฟอร์มกอที่หนูบอกนะคะหนูให้เท่าไหร่ดี
เอาแล้วแต่นั่นเลย
อ่ะหนูให้190หนูให้190ราคาดีมากพี่ฟอร์มกอ
ก็ไม่ให้
ใช่ ราคาโคตรดีอะยักษ์ปักหลั่นให้190มันจะมีอย่างละกระถาง2กระถางแค่นั้นนะคะพี่ๆเพราะว่าต้องเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไปด้วยเนาะหนูก็จะเก็บไว้ทำฟอร์มกอให้กับพี่ๆนี่แหละนะคะยักษ์ปักหลั่นให้190 บาทจากไม้กระถาง6นะคะ นี่ต่อนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูโคนก่อน เนี่ยเห็นปะมันจะเป็นแบบ โคนละใบคนละใบเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือ1ต้นเนี่ยกำลังแทงใบมา
มันเป็นฟอร์มกอทำฟอร์ มกอธรรมชาติไว้เนี่ย
ใช่มันเป็นกอธรรมชาติค่ะแตกหน่อแตกกอมามันพยายามอยู่นะคะเนี่ยอย่างต้นเนี้ยนี่ก็คือ1ต้นนะ ที่เห็นเนี่ยคือ1ต้นนะคะแต่เขาเพิ่งแตกมาใบเดียวพี่ดูโคนมันดิ
นี่ นี่ก็
อันนี้ได้ประมาณ6-7ต้น ได้อยู่นะ กระถางเนี้ย
7 ต้นเนี่ยทั้งหมดใน7ต้น
กระถางเนี้ยได้7ต้นต้นนี้คือรณพักเปิดหน้ามาเต็มแล้ว
เดี๋ยวก็ออก เนี่ยย้ายได้ไปปุ๊บนะย้ายขึ้น8เลยดู
เนี่ยดูรากเลยเห็นปะ
ย้ายขึ้น8 ปุ๊บเดี๋ยวมันเป็นฟอร์มกอปุ๊บก็สวยปั๊บเลย
พี่ไปย้ายกระถางลงกระถาง8ได้เลย เนี่ยเห็นปะรณพักเนี่ยเปิดหน้ามาเต็มๆแล้ว
ต้องทำอะไรแล้ว
สวยนะคะ ป้ายเลยรณพักตามจริงมันคือจะต้องป้ายชมพูประมาณนี้ถ้าเต็มฟอร์มนะบางต้นชมพูได้กว่านี้นะหนูเคยแบ่งไปบ้างแล้วนะคะ บางต้นอะ เนี่ยชมพูได้สดกว่านี้อีกแต่นี่ก็ชมพูสวยแล้วนะคะรณพักกระถางนี้หนูขอ200นะพี่ๆขาได้ไปย้ายลงกระถาง8ได้เลยแล้วพุ่งแน่นอนนะคะ เพราะว่ากอมันแน่นมาก 6-7 ต้นน่ะนะคะ เนี่ย รณพักไม้นอกตู้นะคะ ไม้นอกตู้นะพี่ๆไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่ค่ะ รับประกันนะคะ ความสวยงาม ไม้เต็มฟอร์มสุดฟอร์มแล้วไม่ต้องไปเสียเวลาเลี้ยงให้เหนื่อยถ้าอยากเห็นไม้เต็มฟอร์มแต่ละชนิดเป็นแบบไหนก็มาเอาที่นี่ได้เลยนะคะ เนี่ยรณพักนะคะกอนี้ขอ200ค่ะ ที่ต้นนี้นินละเสนนะคะ ตับรามเกียรติ์บางตัวหาไม่ได้แล้วนะคะพี่ๆต้องบอกก่อนนะตับรามเกียรติ์บางตัวนะหาไม่ได้แล้ว แล้วตอนนี้หนูก็จะเน้นทำฟอร์มกอแบ่งจำหน่ายให้นะคะ จะไม่มีต้นเดี่ยวๆและเสียเวลาทำถ้าพูดตรงๆนะ เอาต้นแบบนั้นๆไปเลยนิลเสนกอนั้นได้ไหม กระถางนั้นได้ปะ
ไม่ได้เพิ่งจะซื้อ
ได้3ใบสี่สามสี่ต้นก็เหมือนกันนะ
อืม แค่นั้นแหละ รู้สึกว่าชุดนี้จะมีอยู่3กอง
อ่ะเอากอนี้ก่อนละกันนะคะนิลเสนกอนี้อ่ะดูรากก่อนเลย เห็นปะ ทะลุปุโป่งมาแล้วเนี่ย1ต้น2ต้น3ต้น5 6ต้นเหมือนกันนะเนี่ยเห็นปะมันมีต้นละใบต้นละใบแทงใบมาก่อนนะคะ ใบแรกมาแล้วเดี๋ยวใบ2ใบ3มันตามมาเองแล้วมันจะแน่นเองนะคะ ไม้มันยุบแล้วขึ้นใหม่มันเป็นเรื่องปกติมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะนิลเสนหนูขอที่200เหมือนกันนะคะ ขอคนเข้าใจนะคะ พี่ๆว่าอ๋อมันเป็นไม้ที่ยุบแล้วขึ้นใหม่นะ ฟอร์มมันอาจจะไม่ได้สวยเท่าไม้แบบ อยู่ในตู้นะคะ แต่เรื่องความแข็งแรงไม้สุดฟอร์มเต็มฟอร์มพี่ๆจะได้เห็นเลยนะคะนะบอนเก่าบางตัวมันต้องเต็มฟอร์มสุดฟอร์มจริงๆ ถึงจะมองเห็นหน้าไม้เนาะนะคะ อันนี้นิลเสนกระถาง6เหมือนเดิมพี่เอาไปย้ายลง8ทำฟอร์มกอได้เลยนะคะ หนูขอที่200บาทจ้ะ เท้าทองกีบม้า สีเลยคำว่าชมพูไปหลายขุมเหมือนกันนะคะพี่ๆแบบชมพูอมแดงไปแล้วเนี่ยสีคือเข้มมากเลยเท้าทองกีบม้านะคะ ตากระถางนี้เพิ่งแตกใบมาได้แค่2ใบนี่เป็นใบผีเสื้อเหมือนกันเลย และดูโคนต้นเด็ เท้าทองกีบม้าให้100เท่าไหร่นะ อ่ะให้ไป170แต่ดูขนาดใบนะมี2ใบนะคะเนี่ยดูให้เห็นเลยมี2ใบเท้าทองกีบม้าให้170ค่ะ อ่ะต่อที่ต้นนี้ อันนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะไม้นอกตู้นะคะพี่ๆนะกระถาง8น้องมีนามว่ามงกุฎจักรพรรดิจะเป็นไม้ด่าง ด่างบางครั้งจะด่างขาวแต่ถ้าอากาศร้อนอากาศเย็นมันก็จะไปได้หลายสีเหมือนกันเนี่ยดูนะคะด่างแดงก็มีด่างเหลืองก็มีเห็นไหมเนี่ยด่างเหลืองก็มีด่างขาวอมแดงก็มีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยด่างเหลืองออกขาวอมเหลืองมีหมดนะคะมันแล้วแต่สภาพอากาศแต่พิเศษคือกระถางเนี้ยมันเป็นฟอร์มกอหลายๆท่านกังวลว่าเฮ้ยไม้ด่างอะเลี้ยงนอกตู้ได้ไหมไม่ต้องห่วงค่ะต้นนี้พิสูจน์ให้แล้วนะคะ <laughs> พิสูจน์ให้แล้วน้องพิสูจน์ตัวเองให้แล้วนะคะนี่ดูล้นกระถางเลยเป็นไงน้องอยู่กระถาง8ในกระถางมีประมาณ 8-9 ต้นอ่ะ
ทำไมนะไม้ด่างเลี้ยงนอกตู้ไม่ได้ก็เนี่ย
ใช่
ก็เนี่ยน้ำมัน
ไม้ด่างทำไมจะเลี้ยงนอกตู้ไม่ได้เลี้ยงได้เนี่ยพี่ๆดูเนี่ยโคนแน่นๆแบบนี้เลย
เดี๋ยวมันน้ำมันเนี่ย
น้องอยู่ในกระถาง8นะคะมงกุฎจักรพรรดิเนี่ยจริงๆมันต้องค้ำให้เห็นความสวยนิดนึงแต่แฟนไม่ได้ค้ำยกมาเลยหนูให้390 บาทมงกุฎจักรพรรดิพี่ไปหาเธอตอนนี้ไม่มีใครทำแล้วเอาจริงๆหายากแล้วด้วยแล้วก็ด่างสวยด้วยนะคะด่างสวยแล้วก็ถึกทนทานด้วยพิสูจน์มาแล้วนะคะหนูเลี้ยงนอกตู้มาแล้วทิ้งทิ้งคว้างๆนี่แหละก็ยังด่างให้ไม่มีหลุดด่างด้วยนะสวยด้วยนะคะมงกุฎจักรพรรดิขอ390กระถางนี้พี่ได้ประมาณ 8-9 ต้นนะคะเนี่ย ดูชัดๆอีกทีหนึ่งกระถาง8นอกตู้นะจ๊ะ ต้นนี้ต่อนะคะต้นนี้มีนามว่ามนตรามณีนะคะไม้ก็ยังไม่ค่อยมีจำนวนสักเท่าไหร่นะคะไม้ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะนะคะพี่ๆจำนวนค่อนข้างจะน้อยอยู่นะคะ อ่ะดูให้ดูต้นเต็มฟอร์มก่อนถ้าเต็มฟอร์มกัดสีแบบนี้เลย ไม่แดงนะคะจะเป็นชมพูอมแดงแต่ถ้าใบแก่ก็จะแดงเหมือนกันเนี่ยเห็นปะ ก็สวยนะคะเป็นใบหอกนะคะแต่ดูต้นนี้ก่อนหนูขายต้นนี้ให้ก่อนกระถาง8เหมือนกันใบมีตำหนินะคะนี่ดูแต่ใบหนาน้องใบหนาเนี่ยพี่เห็นไหมใบเป็นอย่างเงี้ยใบไหม้อย่างเงี้ยเนี่ย แต่ไม่ทิ้งใบนะคะใบยังหนาอยู่เลยแล้วก็ก้านค่อนข้างแข็งใบหนาก้านแข็งกระถาง8นิ้วกอนี้มีประมาณ3ต้น ไม่รวมอีหน่อน้อยที่แทงมานะคะไม่รวมอีหน่อน้อยที่แทงมา มนตรามณีนะคะเริ่มกัดสีแล้วแล้วก็ใบมีตำหนินะหนูชี้ให้ดูชัดเจนนะคะเนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยออกเหลืองแล้วใช่ไหมแต่ไม่ทิ้งใบก็ไปทั้งอย่างนี้แหละไม่ดึงทิ้งหรอกให้ไป200ขอ230 บาทมนตรามณีนะคะกระถางนี้นะกระถาง8นะที่พี่ๆเห็นอยู่หนูขายกระถาง8ให้นะคะมนตรามณี230ส่วนต้นนี้ กัดสีแบบมหึมาแล้วนะคะเต็มฟอร์มสุดๆแล้วที่สำคัญ กี่ต้นมากกว่า3ไหม โหมันเยอะนะ เราว่ามากกว่า3ไหมหรือตีไปให้แค่3แล้วกัน
สามมาสี่ต้นนั้นอ่ะ
ให้3ก็4อ่ะมันเยอะอ่ะพี่ๆนะคะเนี่ยดูมันแน่นมาก
ปลูกกอรวมก็จำไม่ได้ว่าไปกี่ต้น
ใช่มันเป็นกอ อยู่กระถาง8เหมือนกันหนูให้280 บาทกระถางเนี้ยนะคะมนตามณีนะคะเต็มฟอร์มล้นกระถาง8เรียบร้อยแล้วนะคะหนูให้280ค่ะ ที่หงเหมราชฟอร์มกอขออนุญาตใบมีตำหนินะคะ ทิ้งไปไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามีอีกเยอะพี่ดู ต้นใหญ่ๆเนี่ยประมาณ 3-4 ต้น แล้วก็หน่อน้อยๆอีกประมาณ 2-3 หน่อนะคะ แตกหน่อไวมากนะคะ หงเหมราชเหมาะกับการทำฟอร์มกอที่สุดแล้วพี่ๆอันนี้อยู่ในกระถาง8นะคะ อย่างที่หนูบอกนี่ยังไม่สุดฟอร์มนะ ถ้าสุดฟอร์มอะแดงแล้วก็ใบยาวได้กว่านี้อีก แต่ว่าขอบใบเขาจะบิดๆแบบนี้แหละนะคะ ตัวนี้ใบมีตำหนินะ ขอคงเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้ อย่างน้อยๆพี่ได้ฟอร์มกอไปแล้วแหละ ต้นใหญ่ๆเนี่ย 3-4 ต้นเนี่ยได้แน่นอน แล้วก็ไม่รวมหน่อน้อยอีกนะคะ ไม่รวมหน่อน้อยรอบต้นอีก หนูให้250 สูงเท่าแข้งอ่ะพี่ๆกระถาง8นะคะ หงเหมราช250 บาทกระถาง8นิ้วจ้ะ นางยักษ์วิชุดาแผงนะคะ เหลือว่างให้1กอสุดท้ายค่ะพี่ๆอ่ะหนูให้ดู กอนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะกัดสีมาแล้วพี่ดูนะ พี่ดูเทียบขนาดใบกับฝ่ามือ กระถาง8เหมือนกันนะคะ พี่ๆได้กระถาง8เหมือนกันกับ2กอ3กอที่หนูแบ่งไปแล้วนะคะ เนี่ยดูใบฉีกใบสะโพกมาแล้วเห็นปะ ฉีกออกแล้ว วิชุดาแผลงนะคะพี่ๆได้ประมาณ 2-3 ต้นเหมือนกันอะ ได้ประมาณ 2-3 ต้นเหมือนกันนะคะเนี่ยดูกอแน่นๆเหมือนกันกระถาง8เหมือนกันเลยนะจ๊ะให้ไป250 บาท นางยักษ์วิชุดาแผงนะคะ เอาไป250จ้า ที่ต้นนี้ต่อ ต้นนี้ขออนุญาตขายตอนเขียวๆนะพี่ๆเพราะว่าถ้าขายตอนกัดสีจะขายให้ราคานี้ไม่ได้จริงๆนะคะ เนี่ยน้องเริ่มมาแล้ว เริ่มเห็นแววไหม เห็นแววไหมคะว่ากระดูกขึ้นลายมาแล้ว สีเริ่มมาแล้ว ไม้กัดสีจะค่อยๆทยอยกัดสีขึ้นมาให้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้ากัดสีแล้วรับรองสวยจึ้งแน่นอนนะคะ หนูไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังนะคะ ต้นนี้มีนามว่าพญานครศรีนะคะ พญานครศรีจะเป็นบอนใบยาว ชมพูกัดชมพูสวย แต่กับกระดูกเขียวลวดลายกระดูกสวยชัดเจนแบบนี้ จะไม่เหมือนกับพระยอดขุนพลพี่เอาไปเทียบกันได้ ลายกระดูกพระยอดขุนพลจะไม่เท่ากับต้นนี้นะคะ ต้นนี้ลายกระดูกจะชัดเจนนะคะ แต่กัดสีชมพูเหมือนกันและใบยาวเป็นศอกเหมือนกันเลย หนูแปะรูปตัวอย่างตอนโตไว้ให้ ต้นนี้ อยู่ในกระถาง8นะคะ
เอาไว้อีก ใบบิดจ้า
พี่ไปเลี้ยงอีกสัก 2-3 ใบ
ใบก็จะเป็นเอกลักษณ์เห็นไหม
ใช่ ขอบใบเขาจะบิดนะ
ใบก็จะ
พี่ดูสังเกตขอบใบดูดีๆนะคะ
ไม่ คลื่นเห็นไหมเป็นคลื่นเลย
เป็นคลื่นหยิกๆอย่างนี้เลยนะคะ ต้นนี้กระถาง8ไซส์นี้หนูให้พี่250 บาทฟังราคาไม่ผิดใครไวใครได้นะคะ เพราะมีแบ่งให้ไม่เยอะจริงๆนะคะพี่ๆค่ะนะ ดูเทียบกับต้นแม่ได้เลยรับประกันว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะสำหรับพญานครศรีนะ หนูให้ 250 บาทจะรับรองว่าเลี้ยงเต็มฟอร์มใบยาวเป็นศอกแล้วกัดชมพูพี่คิดดูว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะ เอาไป 250 บาทพอจ้ะ ปิดท้ายที่ต้นนี้นะคะ โอ้โหเมื่องานประกวดล่าสุดที่วัดคลองอะไรนะ หนูจำชื่อไม่ได้ ช่างมันที่นนทบุรีนะคะ บอนสีส่งออก พี่ต้นนี้ก็ทำเรื่องเหมือนกันนะกอประดิษฐ์สวยมาก แดงสวยมากจริงๆนะคะ ต้นนี้นักผจญเพลิงค่ะ นักผจญเพลิงไม้กัดสีที่แดงดีไม่มีตกแดงแล้วแดงเลยแดงอยู่นะคะ สวยมาก หนูมีแบ่งให้น่าจะเป็นกระถางหรือ2กระถางสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าที่เหลือหนูจะเก็บตั้งแม่ต่อนะคะ ใครมีจำนวนอยู่ในมือเท่ากับมีโอกาสนี่คำนี้ไม่เกินจริงนะคะ ให้ราคาเดิมค่ะพี่ๆนักผจญเพลิงตอนนี้จะอยู่ในกระถาง6นิ้วขอ170 บาทเท่าเดิมใครไวใครได้เพราะมีให้เท่านี้แล้วนะคะ ไม่งั้นพี่ก็ต้องรอชุดต่อไปเนาะนะคะชื่นชอบต้นไหนก็จดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ 0982650905 ได้เลยโทรได้แอดไลน์ได้ไม่มีไลน์โทรสั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้ไม่ยุ่งยากค่ะค่าส่งเหมา60นะคะไม่บวกเพิ่มนะนะคะ ฝากติดตามเขยสุพรรณ Channel ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้มีโอกาสได้มาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะคะพี่ๆจ๋ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ